โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูแบบ convenience store ของที่มหาลัยที่ Royal Holloway กันนะฮะ น่ารักมาก แล้วแบบของเยอะมาก เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเนาะ
เริ่มต้นที่อันนี้เลย
เริ่มต้นที่อันนี้เลยฮะ อันนี้เป็น
Krispy Kreme
Krispy Kreme นะสำหรับใครที่แบบชอบกินโดนัทต่างๆใดๆก็มีอะไรพวกนี้เต็มเลยนะฮะ
ไม่แพงเนาะก็อันละประมาณ
ใช่
หนึ่งนิดๆ ตอนนี้เราอยู่ใน Supermarket ของมหาลัยนะคะ สิ่งที่เจอก็คือ มีทุกอย่างเลยอะ
เหมือนเขาเข้าใจเด็กอะ
ใช่ ดูสิ มี soy sauce มี เอ้ย อันนี้ดี ชินราเมน ก็คือเรามาเราไม่อดตายอะดูทีเต็มเลย นี่มีข้าว ดีเนาะเหมือนกับเป็นมหาลัยที่เข้าใจเรา
เฮ้ยมีด้วย
สิ่งสำคัญที่คนไทยเราจะขาดไม่ได
มีมาม่าด้วย
้ ราคาเท่าไหร่
สี่สิบห้าสิบ
สิบกว่าบาท
อืมสิบกว่าบาทเอง
อ้าวเทียบกับค่าหิ้วมาเด้อจริงๆ อาหารที่เนี่ยถือว่าแบบเป็นมหาลัยที่เป็นมิตรกับเด็ก Asian อะพูดจริงๆ ก็คือมีซูชิ ดีมากอ่าที่นี่มี meal deal ด้วยนะคะ สองจุดหกเก้า ก็คือแซนด์วิชหนึ่ง ชิปหนึ่งหรือ fruit หนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนี่มีซาลาเปา
อืมกะเพรา
คือเนี่ยคือ Supermarket ในมหาลัยที่ไม่เคยเห็นอะไรอลังการขนาดนี้มาก่อนเลย คือไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยอะค่ะ ที่เนี่ยมีทุกอย่างจริง ผลไม้ก็มี ข้อดีของการมีแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องไปแบกจากข้างนอกแล้วแบบขึ้นรถขึ้น
ใช่
อะไรแบบเออลำบากอันนี้คือมีหมดเลยอะมีเครื่องเขียนด้วยนะจ๊ะ
ลำบาก
หลายคนอยากรู้ว่าปากกาที่เมืองนอกเนี่ยแพงไหม ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ทุกๆวันอังคารใช่ไหมฮะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ จะมีพวกแบบ Asian store ครับ มาเปิดก็มีพวกแบบ ingredient ของเอเชีย มีพวกแบบ rice cooker อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แบบเราไม่ต้องออกไปไหนเลย ถ้าแบบอยู่ในที่นี่นะ ครบมากที่เนี่ยครบมาก